พอดีวันนี้แพ็คของนะคะ ก็เลย นี่ตัวนี้ ซุปเปอร์คอกนะคะ สมุนไพรไก่ชน ปกติเราจะขายสูตรนี้นะคะ ที่เป็นเนื้อหยาบๆแล้วก็หอมๆ ตอนนี้จะมีตัวตัวนี้เป็นตัวใหม่ ตัวนี้ร้อยหนึ่งนะคะ ตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะ บรรจุสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็เม็ดเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นลูกกลอน เดี๋ยวดมก่อน ชอบดม อืม หอมเนาะ เดี๋ยวหยิบให้ดู อืม เม็ดประมาณนี้ เผื่อใครสนใจนะคะ ก็ซุปเปอร์คอกไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เพราะว่าเท่าที่จำกันได้ก็เป็นสมุนไพรเยอะมาก สมุนไพร นี่ อ่ะ ให้ดู เป็นสูตรปลาย่างนะคะ ตัวนี้ แล้วใครอยากดูแบบครบครบ อืม เธอมองไม่เห็น ชอบ ชอบแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะคะ ถ้าชอบแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเปื้อนมือ แล้วก็ตัวนี้มันก็ถ้ามันหยาบร่วนหน่อยก็ผสมน้ำผึ้งเหมือนเดิม ไม่มีปัญหา น้ำผึ้งน่าจะมีกันทุกบ้าน แล้วก็จะใช้ง่ายหน่อยก็แบบนี้นะคะ ร้อยห้าสิบบาท ถนัดยังไงใช้แบบนั้นนะคะ พี่ติ๊กใช้แบบนี้ แบบนี้ก็ใช้อยู่